สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองนำเสนอนะคะ ตัวนี้เป็นผานบุกเบิกค่ะจาก CMT นะ เป็นผานบุกเบิกนะคะ รหัส 224 ค่ะ เป็นผานบุกเบิก 4 ใบ ใบ 22 นิ้วจากค่าย CMT นะคะ มือสองสภาพสวยๆนะคะ สีสันเดิม ตัวนี้นะคะ ใบดีสีสันเดิมค่ะ ไม่มีรอยออกรอยเชื่อมนะคะ นี่ค่ะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาผานบุกเบิกจาก CMT อยู่นะคะ ตอนนี้หน้าร้านเรามีสินค้ามาแล้วนะ เป็นผานมือสองนะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆนะคะ ใบ22 4ใบค่ะ ผานไถบุกเบิกจาก CMT สภาพสวยๆนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะตัวนี้นะ ท่านใดที่กำลังหาอยู่นะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะ 27,500 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาเพียง 27,500 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับผานบุกเบิก CMT พวงนี้นะคะเดี๋ยวปิ่นวัดขนาดใบให้ชมกันเนาะ ตัวนี้นะคะ ใบ ตอนนี้อยู่ที่ เดี๋ยวนะคะ ตัวใบนะคะ ตอนนี้นะ ใบอยู่ที่ 21 นิ้วกว่าๆนะคะ นี่ค่ะอยู่ที่ประมาณ 21 นิ้วหน่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ใบ 21 นิ้วกว่าๆนะคะ ก็เรียกว่าสภาพยังสวยๆอยู่นะคะ ตัวนี้นะ 27,500 บาทเท่านั้นนะคะ 27,500 บาทเท่านั้นสำหรับผานบุกเบิก CMT ท่านใดหาอยู่สอบถามสั่งซื้อได้เลยที่ 081-046-2640 นะคะ ขอบพระคุณค่ะ